Looking for your shoe. ได้แล้วกิ่งหนึ่งใส่กิ่งหนึ่งมันอยู่ใส่ลูก หาเกิบให้มันแล้วมันย่างลงซื้อนั่นล่ะเกิบมันตกขี้ตม <laughs> เห็นบ่
มีแต่โคน โอ้ยกูเปียกเบิดบักง่ามึง
เห็นเอาเกิบหาเกิบให้น้องไว้ Go looking for your shoe. เห็นเด้ลากออกลูก ลากออก มาคักแต่ปะ
ดึกไปอีก
เอาไปเอามาไว้เกิบนั่นน่ะ <laughs> เหม็นเอ้ย เอาแม่แม่เบิ่งแม่ มัน <laughs> มันค้านขี้ตมแล้ว <laughs> มันสิไปเอามึงไปล้างใส่บักกันน้อยนี่แม่ฮะ
นางบ้านดินก็ได้ตัว
บักควายน้อยกูสิเอามึงไปล้างใส่บักควายน้อย เออเออ อีหล่าขึ้นมาแต่สุดสิเปียก
เปียกมาแล้วล่ะ
เออ <laughs>
ไปดีก็บ้าน
เอาควายมาเกียกตม <laughs> อย่าเฮ็ดมันสิเปียกอย่าเฮ็ดใส่น้องมันสิเข้าตามันเด้อนั่นน้ำขี้ตม
เปียกมาแล้ว พ่อกูมากูไปเรียนท่าพุ่นไกวะ
มาขึ้นมาขึ้นมาพอแล้วไปล้างตัวมาเร็ว <laughs> มักอยู่ยาย จ้า
ถ้าผมทีขึ้นเฮ็ดได้มันก็เห็นหันตัวภูเขาแล้วตาที่เบิ่งปานใด
<laughs>
ท่านอยู่ใต้อบต.